ไหมบอกมาซะดีๆนะ บอกมาซะดีๆโลอัส โลอัสหิวแน่ๆเลย อย่าเชียวแม่ อ้าปากค้างเผ็ดมากจริงอ่ะ ไม่เผ็ดไม่เผ็ด ครับเพราะว่าเดี๋ยว Maewhan จะเอาเผ็ด เผ็ดที่สุดน่ะก็คือ มาเลเซีย มาม่ามาเลเซียนะเผ็ดเผ็ดทุกคน Maewhan กิน2ห่อไม่หมดเลยนะ กินไม่หมดเลย เผ็ดมาก กินห่อใหญ่อะ กินห่อใหญ่ห่อเดียวพอ เผ็ดมากอ้าปากค้างจริงด้วย ใช่ใช่ เผ็ดจนน้ำลายยืดเลยอ่ะ จนต้องมาเอาน้ำ วางไว้ข้างๆเลยอ่ะ มันเผ็ดมาก แต่อันนี้ไม่ค่อยเผ็ดเนี่ยเป็นรสธรรมดานะ รสธรรมดา ไม่เผ็ดมาก บุ้งไปไหนเนี่ย บุ้งกับน้องบูมไปไหนเนาะฝนตกหรือเปล่า มาดู Maewhan เนี่ย กินมาม่าตากฝนเลยเนี่ย <laughs> ไม่ไหวเลยใช่ไหม ไม่ไหวเลยใช่ไหม ดีนะกลางวันไม่ตก ตกกลางคืนก็ดีแล้วกลางวันเราได้ ไปทำธุระ ทำงาน จริงอ่ะ กินน้ำตาลใช่ใช่แต่ Maewhan กินมะม่วงเพราะว่ามะม่วงเยอะนะช่วงนี้ดูไข่เป็นแบบว่าไข่ยางมะตูม สุกเยอะมากทุกคนสุกแบบว่า กินไม่ทันอ่ะ กินไม่ทันเลย สุดยอดจริง มะม่วงเยอะมากทุกคนขายไม่ได้เลยอ่ะ Maewhan ต้องกวนผึ่งแดดไว้ ฝนตกไหมน้องแบม แบมแบมฝนตกไหมลูก โอ้ยตกเนี่ยบ้าน Maewhan ตกอย่างแรงเลยทุกคน ตกอย่างแรงจนพูดไม่ได้ ไม่ได้ยินเสียงเลยนะ ต้องหลบเข้าบ้านเลย ข้างนอกอะเห็นไหม ขนาดในบ้านยังได้ยินเสียงซ่าๆเลยนะ อ๋อ น้องแบมอยู่จังหวัดอะไรเหรอน้ำเหนือถึงได้นี่ลงมาน่ะ อยู่บนเขาหรือเปล่าลูก พายุมันเข้าพายุมันเข้า นครสวรรค์ นอนแบบ นี่เลยนะถ้าอยู่แบบว่าข้างข้างบ้านมีภูเขาน่ะ นอนแบบผวาเลยนะ ไม่รู้น้ำจะมาตอนไหนไงใช่ไหม บ้าน Maewhan ไกลอยู่ทุกคนบ้าน Maewhan ไกล ไม่ค่อยจะอยู่ใกล้ภูเขาหรอกแต่อยู่ในป่า สุดยอด